Software as a Service หรือ SaaS นะครับในปัจจุบันในวงการ ไอ ที นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กใหญ่ก็จะนิยมชอบใช้ลักษณะของการใช้ Software แบบนี้นะครับต้องตอบคำถามว่ามีคนถามว่าแล้วมันคืออะไรนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อก่อนนะครับเวลาที่เราต้องการจะใช้ Software ต้องการจะใช้อีเมลต้องการจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องทำการซื้อตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเป็น license มานะครับซื้อมาครั้งเดียวเลยนะครับราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วก็ต้องตั้งเครื่องที่ชื่อว่าเป็นฮาร์ดแวร์หรือเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เอา license มาลงโดยต้องมี ไอ ที ผู้ชำนาญการมาลงแอปพลิเคชันแล้วก็ให้คนในองค์กรนะครับหรือผู้ที่ต้องการจะใช้เนี่ยใช้งานนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการดูแลรักษา maintain มันไปนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้น ไอ ที ที่ดูแลก็หรือ Engineer ที่ดูแลก็ต้องทำการแก้ปัญหาถ้ามีการพัฒนาใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็จะต้องไปทำการซื้อเพิ่มนะครับเพื่อจะทำการอัปเกรดก็คือการเพิ่มศักยภาพของแอปพลิเคชันหรือ Software นั้นขึ้นมานั่นเองนะครับจากปัญหานี้นะครับในยุคปัจจุบันนี้หลายบริษัทนะครับค่อนข้างจะเป็นส่วนมากเลยก็นิยมจะใช้ลักษณะของ Software as a Service ซึ่ง คอนเซปต์ของ Software as a Service นะครับเราดูง่ายๆคือเป็นเหมือนลักษณะของ Mail Web Mail นะครับไม่ว่าจะเป็น Gmail Hotmail Yahoo นะครับหรือ Facebook จะเห็นว่าเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวระบบเนี่ยอยู่ที่ไหนเพียงแต่เราสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้หรือเข้าไปใน session ที่เป็น Cloud ได้เนี่ยเราก็สามารถที่ใช้งานได้เลยนะครับโดยคอนเซปต์ของ Software as a Service ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของ Cloud Computing ที่อยู่อยู่ในที่ที่ผู้ให้บริการต่างๆอาจจะเป็น AWS หรืออาจจะเป็น Private Data Center ที่แล้วแต่ผู้ให้บริการคนนั้นทำการติดตั้งไว้นะครับเป็นลักษณะการคิดแบบเป็นรายปีนะครับแล้วก็มี period ในการทดลองใช้นะครับขอเพียงคุณเข้าอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ลักษณะการใช้งานส่วนมากจะเน้นไปทางพวกเว็บเบราว์เซอร์ซะมากกว่าเพราะว่าเป็นการใช้งานง่ายแล้วก็ generate user password ให้เราเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราต้องการจะใช้ Software ตัวหนึ่งเราทำการซื้อเขานะครับอาจจะมีช่วง period ทดลองสักสามเดือนคุณซื้อเขาเขาก็ให้ user password มาคุณก็เข้าไปที่หน้าจอแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่คุณต้องการเลยอย่างเช่น Software ประเภท Salesforce นะครับที่เป็น Software ที่เกี่ยวกับ ซี อาร์ เอ็ม โดยที่คุณสามารถดีดนิ้วปุ๊บเข้าไปได้เลยถ้าเขา approve ถ้าเป็นสมัยก่อนกว่าที่คุณจะทำการติดต่อซื้อ license กว่าที่คุณจะซื้อเซิร์ฟเวอร์ฮาร์ดแวร์ติดตั้งด้วย engineer ถ้าไม่เก่งอาจจะต้องใช้เวลานานใช้เวลา หนึ่งถึงสาม เดือนหรือบางแอปพลิเคชันเนี่ย หก เดือนถึงปีหนึ่งเลยกว่าที่คุณจะได้เริ่มใช้งานในการพัฒนาโปรแกรมหรืออะไรต่างๆจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เราต้องการใช้เมลนะครับเมื่อก่อนเราต้องซื้อฮาร์ดแวร์มาตั้งอีเมลเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันนี้เราแค่ไปลงทะเบียนหน้าเว็บเมล Gmail นะครับแล้วก็ใช้งานได้ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับมีข้อดีนะครับหลายประการรวมถึงการ control ค่าใช้จ่ายในแต่ละปีส่วนมาก Software as a Service จะคิดเงินเป็นรายปีนะครับหรือว่า เป็นการที่เรียกว่าเป็น subscrip subscription นะครับในการที่จะจ่ายเงินคือใช้ก็ซื้อเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดปีหน้าเราเปลี่ยนนโยบาย เราไม่ได้ใช้ Software ตัวนี้แล้ว เราก็ไม่ต้องต่อสัญญาเขาต่อหรือไม่ต้องซื้อต่อนั่นเองก็คือ as a service นะครับตามที่เราต้องการจะใช้ แต่ถ้าเรารู้สึกเราจะใช้ต่อเราถูกใจเขาเราก็ต่ออายุกับเขาไปนะครับตัว Software เราก็จะรันอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อดี แต่ข้อเสียก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ข้อเสียคือว่านึกภาพว่าเราเอาธุรกิจเราหรือเอา process ต่างๆไปผูกไว้กับ Software ของเขาซะหมดทีเดียวซะเยอะทีเดียว เราก็ถูกเป็นลักษณะของการที่จะต้องตามเขาไปไกลๆนั่นเองนะครับ ก็คือจะต้องติดตามเขาไปไกลยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันเราใช้ Gmail อยู่กันส่วนมากนะครับ วันหนึ่งถ้าเราไม่ใช้ Gmail เราไปใช้เมลยี่ห้ออื่นถามว่า Data ข้อมูลเนื้อเมลต่างๆมันจะถูก transfer ไปด้วยไหมก็ตอบว่าไม่ใช่นั่นเองครับก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าในยุคปัจจุบันที่นิยมใช้เพราะว่าความสะดวกสบายแล้วก็ความที่ flexible ในการพัฒนาโดยที่เราไม่ต้องมาจ้าง engineer โดยที่เราไม่ต้องมามีพื้นที่ในการติดตั้งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ใดๆ ให้วุ่นวายนะครับขอเพียงเข้าอินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถที่จะใช้ Software ลักษณะแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ที่สำคัญก็สามารถที่จะ control ค่าใช้จ่ายในแต่ละปีได้ด้วยนะครับนี่ผมนิษณากิจทองคำแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ